สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรนุ่งหมาย ชื่อเล่นชื่อน้องแตงโม อยู่อนุบาล3/9ห้องเรียนครูสาธินีมีพิทยาขาว ห้องสีเขียว โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ค่ะ วันนี้น้องแตงโมจะมาถ่ายคลิปก้าวย่างอย่างปลอดภัยค่ะ โดยข้ามสะพานไปหากันนะคะ วัตถุดิบ ของที่ใช้ก็เป็นกระดาษ2แผ่นค่ะ แผ่นที่1แผ่นที่2แผ่นที่3
เออนั่นซื้ออยู่น่ะ
แผ่นที่ 4
เดี๋ยวกินเขียวบักฮาง
แผ่นที่5แผ่นที่6แผ่นที่7
เขาเป็น
แผ่นที่8
เบิดคอกกันบอก90,000ถ้าเบิดคอก90,000มันสิไปเอาอยู่
แผ่นที่9
ว่างัวเราอั่นบักโมโมอาบน้ำให้มันมีแต่ตัวเหลี่ยมๆนี่งัวน้อยอีพอถ้าอาบน้ำ
แผ่นที่ 10 เย้เย้ข้ามสะพานมาไปหากันได้เลย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ